จักรวาลกำลังจะนำพาชีวิตคุณให้ได้ไปพบเจอกับสิ่งใดเร็วๆนี้นะคะ เราลองมาดูกันนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับการดึงดูดจากจักรวาลนะคะ ให้เข้ามาพบมาเจอคลิปนี้นะ ใบแรกสี่ไม้เท้านะคะ เก้าถ้วยค่ะ The Sun ค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ และไพ่เก้าเหรียญ จักรวาลกำลังจะนำพาชีวิตคุณให้คุณได้ไปพบเจอกับความสุขความมั่นคง ในเรื่องของการเงินและในเรื่องของความรักนะคะ ที่คุณกำลังจะได้เจอในเร็วนี้ จักรวาลกำลังพยายาม guideline คุณนะกำลังที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ แน่นอนคุณจะมีความสุขความมั่นคงมากขึ้น บางคนถ้าคุณกำลังรอโอกาสทางการเงิน คุณกำลังรอโอกาสในเรื่องของความรักความสำเร็จบางอย่างหรือชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ความสุขความสำเร็จเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน จักรวาลกำลังจะนำพาให้คุณได้มีโอกาสในเรื่องของการมีเงินก้อนใหญ่ การมีฐานะความมั่นคงมากขึ้น ธุรกิจกิจการของคุณนะคะ จะมีการขยับขยายใหญ่โตเติบโตมากขึ้น การเงินคุณจะมีการขยับขยายนะคะ มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ เป็นหลักล้านนะคะ พลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นหลักแสนหลักล้านต่ำสุดเนี่ยคือหลักแสนมากสุดคือหลักสิบล้านร้อยล้านนะคะ บางคนทำธุรกิจใหญ่ คุณจะโด่งดัง คุณจะเติบโต คุณจะเกิดผลสำเร็จนะคะ คิดเงินคุณจะได้เงิน คิดทองคุณจะได้ทอง คุณจะมีทั้งทรัพย์สินเงินทองเข้าของมีค่ามากมาย และบางคนนะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินและความรักเข้ามาในเวลาเดียวกัน นี่คือสิ่งที่จักรวาลกำลังจะนำพาให้คุณได้ไปเจอ ความผิดหวังความเสียใจนะคะ การติดขัดขัดสนในเรื่องของการเงินการทองที่ผ่านมา ทุกอย่างจะถูกแก้ไข ทุกอย่างจะถูกคลี่คลายชีวิตคุณกำลังจะพบกับแสงสว่างในชีวิตคุณแล้วนะคะ น้อมรับคำทำนายนะ โชคดีมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม subscribe และแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ สวัสดีค่ะ